สวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์อัปเดต โปรแกรม Express ตามประกาศกรมสรรพากรฉบับใหม่นะครับ ฉบับที่ 194 ถึง 197 ที่ต้อง มีการระบุข้อความสำคัญเข้าไปในแบบฟอร์ม หรือรายงานในส่วนของเลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็ข้อความที่เป็นคำว่า ลำดับสาขาหรือสำนักงานใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมอัปเดตได้จากในหน้าเว็บของบริษัท Express นะครับ วิธีการนะครับ ในขั้นแรกก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณใช้ในการต่อเข้าอินเทอร์เน็ต นะครับขึ้นมาก่อน อาจจะใช้เป็น Internet Explorer เป็น Google Chrome หรือว่าเป็น Mozilla Firefox นะครับ อย่างในกรณีตัวอย่างที่ผม กำลังจะทำให้ดู จะเป็นเบราว์เซอร์ที่ใช้เป็น Mozilla Firefox นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีหน้าตาใน ลักษณะแบบนี้ นะครับ จากนั้นให้เราไปคลิกที่ตรงแถบ Address Bar ข้างบนนะครับ เพื่อพิมพ์ชื่อเว็บของ Express เข้าไป ซึ่งก็คือ www นะครับ .esg.co.th นะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลย ก็จะพาเราเข้ามาในหน้าเว็บของ Express นะครับ เสร็จแล้วให้สังเกตตรงทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีลิงก์ในการดาวน์โหลดโปรแกรม Express นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 เวอร์ชันนะครับ ซึ่งตัวแรกก็คือดาวน์โหลดโปรแกรม Express -RG4 นะครับ วงเล็บไว้ว่าตัวเก่า ไม่รองรับตามประกาศ 194 ถึง 197 นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นดาวน์โหลดโปรแกรมรองรับตามประกาศฉบับ 194 ถึง 197 ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่ออัปเดตตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ 194 ถึง 197 ให้เราเลือกโหลดเป็นลิงก์นี้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมรองรับประกาศฉบับ 194 ถึง 197 ส่วนโปรแกรมข้างบนนี่เป็นโปรแกรมตัวเก่านะครับ ซึ่งก็อาจจะยังมีผู้ใช้งานบางรายต้องการใช้งานอยู่ ทางบริษัทก็เลยมีการเตรียมลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แต่เวลาเราดาวน์โหลดเนี่ย ต้องดาวน์โหลดเป็นตัวล่างตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมรองรับประกาศฉบับ 194 ถึง 197 แต่ก่อนที่เราจะคลิกเข้าไปเพื่อดาวน์โหลด ผมอยากให้อ่านเงื่อนไขข้อตกลงในการดาวน์โหลดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือโปรแกรมรุ่นอัปเดต ตัวที่ 194 นี้ทางบริษัท Express จะไม่มีบริการตอบปัญหาทางโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราเป็นการเปิดให้สามารถดาวน์โหลดอัปเดตโปรแกรมได้ฟรีนะครับ แล้วก็การที่ถ้าเราจะเปิดให้มีการโทรเข้ามา รับบริการตอบปัญหาทางโทรศัพท์เนี่ย ก็อาจจะ ไม่สะดวกสำหรับทางผู้ใช้เอง เพราะว่าถ้าเกิดมีโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นจำนวนมากเนี่ยทางบริษัทก็จะไม่สามารถให้บริการได้พร้อมๆกันทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราเลยคิดว่าการให้ศึกษาผ่านทางวิดีโอช่วยสอนที่เราจะ มีการอัปโหลดขึ้นมาให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่สะดวกกว่านะครับ และทางผู้ใช้เองก็ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการอัปเดตด้วยนะครับ ดังนั้น ผมอยากให้ดูเงื่อนไขตรงนี้ให้ชัดเจนว่าก็คือ หลังจากดาวน์โหลดไปแล้วจะต้องเป็นการศึกษา จากวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ ทางบริษัท จะไม่มีบริการตอบปัญหาทางโทรศัพท์ให้นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วมีตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถมาสอบถามได้ที่เว็บบอร์ดของ Express นะครับ ตามลิงก์นี้ก็คือ http นะครับ colon backslash 2ตัวนะครับ โทษครับ slash 2ตัวนะครับ www.esg.co.th/smf นะครับ ซึ่งก็คือเป็นเว็บบอร์ดที่ ให้เราเข้าไปสอบถามปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปให้ดู ก็จะเปิดแท็บใหม่ อันนี้คือหน้าตาของเว็บบอร์ดที่สามารถเข้ามา สอบถามปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ แท็บของหน้าเว็บ Express อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดเรา ดูวิดีโอแล้วนะครับทำความเข้าใจแล้ว เราคิดว่า เราไม่สามารถจะแก้ไขแบบฟอร์ม หรือสามารถจะ ลงโปรแกรมเพื่ออัปเดตเองได้ ต้องการจะ ยกเครื่องเข้ามาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่บริษัท Express เนี่ยทำการลงโปรแกรมอัปเดต แก้ไขแบบฟอร์ม ตามประกาศฉบับที่ 194 ถึง 197 ให้ ตรงนี้ก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยค่าอัปเดต โปรแกรมนะครับก็จะอยู่ที่ 3,000 บาท และการแก้ไขฟอร์มไม่ว่าจะเป็นบิลขายบิลซื้อก็จะเริ่มที่ ฟอร์มละ 1,000 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยืนยันได้ครับว่าถ้าเกิดหากดูวิดีโอ แล้วทำตามไปพร้อมๆกันนะครับทำตามในวิดีโอทุกๆขั้นตอนเนี่ยรับรองว่า แก้ไขได้เองแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วยนะครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ให้เราคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมรองรับประกาศฉบับ 194 ถึง 197 ก็จะเข้ามา ที่อีก หน้าจอหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะแจ้งเงื่อนไขให้ชัดเจนว่าทางบริษัทขออนุญาตนะครับ ไม่ตอบปัญหา คำถามเกี่ยวกับโปรแกรมรุ่น 194 นี้ทางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังประมาณ 15 วินาที เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มตกลงปุ่มนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอในส่วนของการป้อน Serial Number นะครับ ก็ให้เราดูตรง หน้าแผ่น CD โปรแกรม Express นะครับ หรือว่าจะดูที่ จากหน้าจอของโปรแกรม Express ตอนที่เราเข้าไปใช้งานก็ได้ ก็จะมีแจ้ง Serial Number เอาไว้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะลองป้อน Serial Number ตัวอย่างเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของทางคุณเองก็ต้องดูบนแผ่น CD หรือว่าดูจากทางหน้าจอโปรแกรม Express นะครับ ตรงนี้มีจุดสำคัญที่ผมอยากพูดถึงอยู่นิดนึงก็คือในกรณีที่ ถ้าคุณมีการถือโปรแกรม Express เอาไว้หลายชุด หลายเวอร์ชันนะครับ เวลาที่เราจะกรอก Serial Number ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นคนละเวอร์ชันกัน ก็ต้องดาวน์โหลดไฟล์ตาม Serial Number ที่เรามีอยู่ สมมติว่า มีทั้งเวอร์ชัน1.0 และ 1.5 และเรากำลังจะดาวน์โหลดไฟล์เพื่อไปอัปเดตในเวอร์ชันที่เป็น 1.0 Serial Number ที่เราป้อนเข้าไปตรงนี้ก็ต้องเป็น Serial Number ของเวอร์ชัน1.0 นะครับ ไม่ใช่ว่าเอา Serial Number ของเวอร์ชัน1.5 มาป้อน แบบนั้นก็จะได้เป็นเวอร์ชัน1.5 ไป ถ้าเกิดเราเอาไปทับลงในเวอร์ชัน1.0 เนี่ย ก็อาจจะเกิดปัญหาในการใช้งานได้นะครับ ดังนั้น ในกรณีที่มีโปรแกรม Express ติดตั้งเอาไว้หลาย ๆ ชุด ต้องดูในเรื่องของ Serial Number ตรงนี้ที่จะกรอกเนี่ยให้ถูกต้อง ตามโปรแกรมที่เราจะเอาไปอัปเดตด้วยนะครับ เมื่อป้อน Serial Number ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Enter ก็จะเข้ามาในขั้นตอนที่ 2 ของการดาวน์โหลด คือป้อนรหัสสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ป้อนเข้าไปตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่การป้องกันการสแปมหรือการ แฮกเข้ามาใน เรื่องของการ ดาวน์โหลดของหน้าเว็บ Express นะครับ ป้อนตามรหัสที่เราเห็น 3H58 PX 4S นะครับ เสร็จแล้วก็ Enter นะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการ ให้อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ว่า ในหน้าจอของการดาวน์โหลดนี่ทางบริษัทจะเปิดให้ ดาวน์โหลดได้วันละ 5 ครั้งต่อ1 Serial Number นะครับ ถ้าคุณใช้ Serial Number เดียวกันในการดาวน์โหลดก็จะดาวน์โหลดได้ วันละ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็มีการแจ้งว่า Serial Number ที่ป้อนเข้าไปนี้เป็นการดาวน์โหลดครั้งที่เท่าไหร่ อย่างของผมเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตรงนี้เป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมครั้งแรก แล้วก็ระยะเวลาในการดาวน์โหลดก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของ อินเทอร์เน็ตที่ท่านเชื่อมต่อเอาไว้นะครับโหลดช้าโหลดเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็ว ของอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานอยู่ แล้วก็ด้านล่างก็จะอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไป นะครับว่าจะต้องศึกษาการใช้งานโปรแกรมเวอร์ชันนี้จากคู่มือหรือว่าวิดีโอที่ทางบริษัทจะทำเอาไว้ให้เท่านั้นนะครับไม่สามารถจะโทรเข้ามาขอรับบริการทางโทรศัพท์ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่มีการอัปเดต โปรแกรมตัวใหม่นี้เข้าไปแล้วนะครับเวอร์ชัน194ถึง197 จะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเวอร์ชันเก่าได้แล้วนะครับดังนั้นก็ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็เอาไปอัปเดตเนี่ย จะต้องตัดสินใจให้ดีว่า จะมีการใช้งานโปรแกรมตัวใหม่นี้แล้วจริงๆนะครับ จะมาเปลี่ยนแปลงในภายหลังนี้ ไม่ได้เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยได้มีการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปแล้วนะครับไม่สามารถเอา โปรแกรมตัวเก่ามาใช้กับฐานข้อมูลชุดใหม่ที่เราแปลงข้อมูลไปแล้วได้ เมื่อเราเข้าใจ ในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้ทุกอย่างแล้วนะครับก็ให้คลิกที่ปุ่มรับทราบ นะครับด้านล่างนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่มตกลง ก็จะผ่านเข้ามายังขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการ ดาวน์โหลดนะครับขั้นตอนที่ 4 เราก็เพียงแค่คลิกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่สังเกตตรงนี้นิดนึงว่า จะมีชื่อโปรแกรมเนี่ยแสดงขึ้นมาให้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นไปตาม serial number ที่เราได้ป้อนเข้าไปถ้าเกิดเราป้อน serial number ที่เป็นของเวอร์ชัน 1.0 ข้อความตรงนี้นะครับก็จะแสดงขึ้นมาเป็น โปรแกรม Express เวอร์ชัน 1.0 ป้อนเข้าไปเป็นเวอร์ชัน 1.5 ชื่อโปรแกรมที่โชว์ขึ้นมาตรงนี้ก็จะแสดงว่าโปรแกรม Express เวอร์ชัน 1.5 นะครับตาม SN ตาม serial number ที่เราป้อนเข้าไป และสำหรับบางท่านที่ใช้โปรแกรมชุดพิเศษที่เป็นเวอร์ชัน New Report หรือเวอร์ชัน Job ตรงนี้นะครับก็จะโชว์ขึ้นมา เป็นชื่อโปรแกรมตามเวอร์ชันที่ท่านใช้งานจริงตาม serial number ที่กรอกเข้าไป นะครับแล้วก็สังเกตว่าตรงรูปแผ่น CD เนี่ย จะขึ้นมาเหมือนกับแผ่น CD ที่ท่านได้รับไปเลยนะครับเป็นรูป แผ่น CD แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวเลขของ serial number เนี่ย พิมพ์เอาไว้อยู่นะครับส่วนถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน New Report ก็จะมี พิมพ์ให้ ชัดเจนเลยว่าเป็นเวอร์ชัน New Report หรือเป็นเวอร์ชัน Job ก็ให้เราลองตรวจสอบว่าเป็นเวอร์ชันที่ท่านใช้งานจริงนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ได้เลย นะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ มีการเชื่อมต่อไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มีการฝากไฟล์เอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ สังเกตตรงนี้ว่า จะมีหน้าจอขึ้นมาให้เราเซฟไฟล์นะครับว่าเราจะเซฟไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดมานี้เอาไว้ที่ไหนนะครับ ของผมนี้ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมก็จะเซฟไฟล์เอาไว้ที่เดสก์ท็อปแต่ของท่าน ถ้าเกิดเป็นที่อื่นนะครับ ก็ต้องจดชื่อตรงนี้เก็บเอาไว้ บางท่านอาจจะโชว์ขึ้นมาว่าเป็น c:\user หรือว่าเป็นข้อความอะไรก็ตามเนี่ยสำคัญนะครับว่าต้องจดชื่อที่เก็บข้อมูลตรงนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อเราจำไม่ได้ในภายหลังว่าเซฟเอาไว้ที่ไหนเนี่ยจะได้ตามเข้าไปในจุดที่เราเซฟเอาไว้นี้ได้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ผมขอเซฟเอาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะครับ ชื่อไฟล์ก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ สังเกตว่าชื่อไฟล์ก็จะเป็นคำว่า setup-express i นะครับ เพราะผมใช้เป็นเวอร์ชัน1.0 ตาม serial number ที่กรอกเข้าไป แต่คือท่านป้อนเป็นเวอร์ชัน1.5 นะครับ serial number ของ 1.5 ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น setup-express a นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย 194 เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Express I หรือ Express A นะครับ ก็จะมีเลขเวอร์ชันต่ออยู่ด้านท้ายนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Save เนื่องจากว่าผมเคยดาวน์โหลดไฟล์นี้มาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้ยืนยันว่าจะทับไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะคลิกปุ่มตกลง คลิกปุ่ม Yes นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์นี้ซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับของการดาวน์โหลดไฟล์มาไว้ในเครื่องของเราเพื่อที่จะเตรียมอัปเดตเข้าไปในโปรแกรม Express ที่ท่านมีอยู่ต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมอยากพูดถึงในอีกกรณีหนึ่ง สมมติว่าหลังจากที่คุณดาวน์โหลดโปรแกรมอัปเดตตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการติดตั้งอัปเดตเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมที่คุณใช้งานอยู่ทันที อาจจะยังไม่มีเวลาและต้องการจะนำไปติดตั้งในภายหลังนะครับ แต่ต่อมาเราจำไม่ได้ว่าเราเซฟไฟล์เอาไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่ได้จดชื่อโฟลเดอร์ในระหว่างที่ทำการติดตั้งทำการดาวน์โหลดมาเนี่ยเก็บเอาไว้ด้วย เราก็จะมีเทคนิคในการค้นหาได้นะครับ ก็คือให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เราใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตโปรแกรม Express รุ่นที่ 194 เนี่ยขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นGoogle Chrome Mozilla Firefox Internet Explorer เนี่ยก็จะมีวิธีการเหมือนกันนะครับ ก็คือให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวนั้นขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่ม Hotkey Control แล้วก็ตัว J นะฮะ คือกด Control ค้างเอาไว้ แล้วก็กดตัว J เว็บเบราว์เซอร์นะครับก็จะมีการแสดงว่าเรามีการเคยดาวน์โหลดไฟล์อะไรเอาไว้บ้างนะครับ ก็ให้เราค้นหาไฟล์ที่เป็นคำว่า setup-express i 194.zip หรือถ้าเกิดท่านใช้เป็นเวอร์ชัน1.5 ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า setup-express a 194.zip นะครับ หรือของบางท่านที่เป็นเวอร์ชันพิเศษ เช่นเป็นเวอร์ชัน New Report ก็จะเป็น setup express i หรือ express a นะครับ แล้วก็ขีด new report แต่ที่จะเหมือนกันคือจะลงท้ายด้วยคำว่าขีด 194 เสมอนะครับ ถ้าของใครไม่ได้ลงท้ายด้วย -194 นี้แสดงว่าอาจจะไปโหลดโปรแกรมตัวเก่ามาใช้นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อทำการติดตั้ง ลงในเครื่องนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ท่านจะใช้ในการติดตั้งโปรแกรมมีโฟลเดอร์ Express อยู่ในเครื่องที่ดาวน์โหลด ตรงนี้อยู่แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกแล้วก็ Set up ไฟล์อัปเดตนี้เข้าไปได้เลย แต่ในกรณีที่ต้องการจะนำไฟล์นี้ไปอัปเดตในเครื่องอื่นนะครับ ให้เราเปิด ตัวโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นี้เอาไว้ ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้เราคลิกเมาส์ขวา ที่ ไฟล์ที่ชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเปิดโฟลเดอร์ที่บรรจุ นะครับ หรือภาษาอังกฤษอาจจะเป็นคำว่า Open Container Folder นะครับ ก็เราคลิกเข้าไปที่คำสั่งนั้น ก็จะเข้ามาที่ โฟลเดอร์หรือว่าไดรฟ์ที่เราเก็บไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากหน้าเว็บของ Express นะครับ อย่างที่ ตอนขั้นตอนที่ผมดาวน์โหลดเนี่ยผมเก็บไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปใช่ไหมครับ สังเกตตรงชื่อไฟล์ข้างบนนะครับ มันก็จะเก็บอยู่ใน Drive C User ตามด้วยชื่อที่ล็อกอินเข้ามาใน Windows แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Desktop นะครับ เราก็จะพบชื่อไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อยู่ข้างล่าง อาจจะเป็น setup -express i หรือว่า setup -express a นะครับ อันนี้เราก็ สามารถจะนำไปใช้งานได้ทันที จะดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อ setup เลย หรือว่าจะ Copy ไฟล์นี้ ลง thumb drive แล้วเอาไป setup ในเครื่องอื่น เครื่องที่มีโปรแกรม Express อยู่ ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ ดาวน์โหลดไฟล์ รวมทั้งการ ตรวจสอบว่าเรามีการเก็บไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเอาไว้ที่ไหน นะครับ เดี๋ยวในตอนถัดไป เราก็จะไป ในส่วนของการ ตรวจสอบนะครับว่าโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมของ Express ของเราเดิมเนี่ยเก็บเอาไว้ที่ไหนนะครับ เพื่อที่จะได้ อัปเดต ไฟล์นี้เข้าไปในโฟลเดอร์เดิมได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวยังไง ติดตามชมต่อไปนะครับ